ชมครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการเกม5เลย <laughs> ล้วนง่ายๆกับนายจูซันตอนที่8เฮ้ย โกหกคอยคำ <laughs> เฮ้ย ผิดที่ <laughs> แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็มารีวิวน้ำแดงง่อยๆโง่ๆนะครับโอเคครับซีเจนเดสเดย์เจอผีครับ
Get by,
อืม